การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือวันนี้เมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้ว โดยกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ต่อมาเรียกตนเองว่า คณะราษฎร คณะราษฎรก่อตั้งโดยกลุ่มนักเรียนและนักศึกษาทหารที่ศึกษาและทำงานอยู่ในทวีปยุโรป ซึ่งมีแนวคิดสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากเห็นว่าการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นมีความล้าสมัย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ที่ไม่ได้รับการแก้ไข จึงเชื่อว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นรูปแบบใหม่แล้ว จะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าว และนำพาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วทัดเทียมประเทศฝั่งตะวันตกได้ สาเหตุของการปฏิวัติ ในด้านปัจจัยทางการเมือง การปฏิรูปบ้านเมืองและปฏิรูปการศึกษาในสมัยรัชกาลที่ ห้า ทำให้เกิดชนชั้นกลางที่เรียนรู้รูปแบบการเมืองการปกครองของชาติตะวันตก ทำให้เห็นว่าการปกครองโดยคนคนเดียวหรือสถาบันเดียวไม่อาจแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้ นอกจากนี้ชนชั้นกลางจำนวนมากไม่พอใจที่บรรดาเชื้อพระวงศ์ผูกขาดอำนาจการปกครองและการบริหารราชการ กลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องการให้มีการปกครองระบอบรัฐสภาและมีรัฐธรรมนูญ ในด้านปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำและการดุลข้าราชการออกจำนวนมากเพื่อตัดลดงบประมาณ ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการและประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่คณะราษฎรใช้โจมตีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในวันนั้นคณะราษฎรได้นำกำลังทหารและพลเรือนเข้ายึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน ในขณะนั้นรัชกาลที่ เจ็ด ได้เสด็จแปรพระราชฐานประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะผู้ยึดอำนาจที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้า เมื่อสามารถระดมกำลังทหารมาชุมนุมที่ลานพระบรมรูปทรงม้าได้เป็นจำนวนมากจากหลายกองพันในกรุงเทพ จึงประกาศแถลงการณ์ของคณะราษฎรถึงเหตุและความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตลอดจนกุมตัวพระบรมวงศานุวงศ์และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของรัฐบาลมาไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมแล้ว คณะผู้รักษาพระนครฝ่ายทหารก็ได้มีหนังสือและส่งนาวาตรีหลวงศุภชลาศัยไปยังพระราชวังไกลกังวล กราบบังคมทูลอัญเชิญรัชกาลที่ เจ็ด เสด็จกลับพระนครดังมีข้อความสำคัญว่า คณะราษฎรไม่ประสงค์จะแย่งราชสมบัติแต่อย่างใด ความประสงค์อันยิ่งใหญ่ก็เพื่อที่จะมีรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน จึงขอเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกลับคืนสู่พระนคร ทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปโดยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน
ยี่สิบห้า มิถุนายน สอง สี่เจ็ดห้า รัชกาลที่เจ็ดทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงผู้รักษาพระนครฝ่ายทหาร ประมาณว่า คณะทหารอยากให้ข้าพเจ้ากลับพระนครเป็นกษัตริย์อยู่ใต้พระธรรมนูญการปกครอง ข้าพเจ้าเห็นแก่ความสงบเรียบร้อย ไม่อยากให้เสียเลือดกัน ซึ่งข้าพเจ้าคิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนี้ จึงยอมรับที่จะช่วยเหลือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า รัชกาลที่เจ็ดเสด็จกลับพระนครโดยรถไฟ และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ให้บุคคลสำคัญของคณะราษฎรเข้าเฝ้า และพระองค์ได้ทรงลงพระปรมัตถิไทย พระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่คณะผู้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดิน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า รัชกาลที่เจ็ดได้พระราชทานพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว ต่อมาในวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า จึงมีการพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร